นี่นะครับได้ป้ายมานะครับบ่อตกปลาเจ๊มาลีพันธุวงษ์ซอย4นะครับเปิดทุกวันศุกร์ถึงอาทิตย์เวลา8 โมงถึง6 โมงนะครับ ก็อันนี้มีคนถามมาเยอะก็คือว่า ด้วยเรื่องการเข้ามาทางเข้ามาที่บ่อตกปลา เจ๊มาลีนะครับ ถ้ามาจากทางนี้คือทางไป หน้าวัดพันธุวงศ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นป้ายบอกซอยนะ มองไม่เห็นเลย ทางนี้จะเป็นทางไปเส้นไปหน้าวัดพันธุวงศ์นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นศาลหลวงปู่ศรีวานะครับ จะมีร้านค้า สามารถก่อนเข้าบ่อแวะซื้อของซื้ออะไรได้นะครับแต่ด้านในก็มีขายเหมือนกันครับ อันนี้คือเขาเป็นญาติกันนะครับ สามารถมาแวะมาซื้อของได้นะครับเหล้าเบียร์ด้านในก็มีเหมือนกัน แล้วก็ถัดมาในด้านนี้คือเส้นที่วิ่งมาจากฝั่งตรงข้ามวัดบางปิ้ง อันนี้ก็จะคือเป็นคลองที่เลียบคลองสี่วาที่มาจากฝั่งบางปิ้งเลยนะครับฝั่งวัดบางปิ้ง มาจากวัดบางปิ้งครับ มาแล้วก็ขึ้น เจอป้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นเลยครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ ข้ามสะพานมาครับ เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับแล้วจะไปเจออีกป้ายหนึ่งก่อนเข้าซอย เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับผม ไปครับ เลี้ยวขึ้นสะพานมาแล้วก็ ตรงไปนะครับ นี่ครับมาถึงเกือบจะสุดซอยนะจะเจอเป็นซอยห้องแถวลูกรังนะครับ แล้วก็จะมีป้ายตรงนี้ติดให้อีกป้ายหนึ่งนะครับ มีป้ายตรงนี้ติดให้อีกป้ายหนึ่ง เลี้ยวขวาเข้าไปได้เลยครับ นี่กำลังมีข้างหน้าก็จะมีหมู่บ้าน มีกำลังทำบ้านอยู่นะครับ ตรงเข้าไปสุดซอยเลยครับ นี่ครับก็จะเจอประตูสีเหลืองนะครับ ก็วันนี้ เข้ามาก็สามารถเข้ามาติดต่อได้ก็จะมีผมคอยต้อนรับอยู่นะครับ ก็ตอนนี้กำลังเก็บบ่อเก็บกวาดตอนนี้ทางนี้ก็คือเข้าได้แล้วนะครับ ทางกำแพงเดินไปตกข้างกำแพงได้แล้ว บ่อของเรามีเนื้อที่ 7-8 ไร่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้านะครับ ลูกค้าที่มาก็ ตอนนี้ทางเรายังไม่มีเพิง พักที่พักให้นะครับ แต่ว่าก็มีร่มไม้ ต้นไม้ให้นะครับถ้าให้ดีลูกค้านำเสื่อมาปูนอนเล่นได้นะครับ ของน้ำเครื่องดื่ม ทางเรามีจำหน่ายนะครับ ลูกค้าสามารถนำเข้ามาได้ที่บ่อเข้ามาได้ครับ ไม่ได้เก็บตังอะไรครับ ไม่ได้คิดตังอะไร ก็ ตอนนี้กำลังเก็บบ่อแล้ว เก็บขอบบ่อ ให้นะครับอันนี้ก็ทำเป็นทางเดินเข้าไปถึงข้างหลังเลยนะครับ บ่อปลาก็จะเป็นรูปตัว C ตรงนี้น้ำก็จะลึกประมาณ2 เมตรนะครับ2 เมตรก็ไล่ไปเมตร 5แล้วขึ้นไปเมตร 2นะครับ ข้างด้านหลัง ครับผมก็ ฝากไปด้วยนะครับ บ่อตกปลาเจ๊มาลีพันธุวงษ์ซอย4ถ้า มาไม่ถูกยังไงก็โทรสอบถาม ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ